สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ วันนี้เรามาเจอ น้องบัวบานนะครับนี่ครับ น้องบัวบานของแท้เลยนะครับ เจอน้องบัวบานแล้วก็ น้องอะไรนะครับ คนสวยเนี่ย น้องชื่นใจนะครับ น้องชื่นใจครับวันนี้น้องชื่นใจ ผมมาอยู่3 ปีแล้วครับ ก็เพิ่งมาเจอเนี่ยครับ น้องบัวบานของแท้ นี่น้องบัวบานน่ารัก น้องชื่นใจก็จะหยอกหยอกเรานะครับ นี่หยอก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 อีกแล้ว เป็นผู้สาวเด้เป็นผู้สาวเด้
ยืน
เป็นผู้สาวสาวชื่น สาวชื่น สาวชื่น สาวชื่นใจ สาวชื่นใจ
อันนี้จะเป็นนาโนค่ะ ชื่อจริงเขาชื่อสมบูรณ์
อ๋อนาโนเหรอครับเล็กๆอ๋อ
ค่ะ ชื่อจริงชื่อสมบูรณ์ แต่ว่าหน้าเขามีโนโนตรงนี้แม่ๆเขาก็เลยเรียกนาโน
อ๋อนาโน
ส่วนอันนี้เจ๊ลำ
สมบูรณ์ อันนี้เจ๊ลำพูน
ค่ะเขาสวัสดีขอกินเมื่อกี้
อันนี้ โอ้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
30 กว่า
อายุ30กว่า ผมมีตังกี่บาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวติดมา พอไหมเนี่ย พอกล้วยไหมเนี่ย นี่ พอกล้วยไหมพอกล้วยไหมครับ
เอาให้ค่ะ
นี่ครับ มีตังมาแค่นี้ครับวันนี้ เอาไว้ในรถนี่ พอไหมครับ พอไหมครับ เจ้าของช่อง Elephant
แล้วเป็นไทยแลนด์
Elephant Thailand นะครับ วันนี้
ให้เยอะๆเลย
โอ้ให้ได้หลายให้เยอะๆเลยพะนะครับ โอ้สุดยอดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่
เดี๋ยวทอนให้นะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
ถือไม่ได้แล้วนี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิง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  อยากกินเลยเด้นี่ อยากกินเลยเด้นี่ นี่ อยากกินแล้ว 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 โอ้โห
ขอน้ำหน่อย
ได้กินแล้วครับ นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องชื่นใจ น้องนาโน ชื่นใจ ชื่นใจนาโน อันนี้คุณยายลำพูน โอ้เจ๊ลำพูน เจ๊ลำพูนครับ เจ๊ลำพูน
แม่เขาจะเรียกว่าเจ๊กันค่ะ
โอ้
ส่วนอันนั้นแม่บัวบาน
เจ๊ลำพูน ไหนครับแม่บัวบานพาไปดูหน่อยครับ
ชื่อไพบูลย์
โอ้ แม่ไพบูลย์ ครับแม่ไพบูลย์ ขอบคุณครับโอ้โห แม่ไพบูลย์เดี๋ยวเราจะไปหาบัวบานครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปหา บัวบานกันครับ นี่เลย สวัสดีครับบัวบาน บัวบาน โอ้โหวันนี้มาหาบัวบานครับ โอ้โห บัวบาน บัวบานครับ บัวบานครับ
บ้านจะหลับ
จะหลับแล้วเหรอครับวันนี้ กินทั้งวันเหรอครับวันนี้บัวบาน
ใช่ค่ะ
โอ้กินแต่เช้า กินบ่ไหวแล้ว
แม่
เอามาให้แม่ดีกว่า แม่ชื่ออะไรนะครับ
ไพบูลย์
แม่ไพบูลย์ โอ้บัวบานนี่กินตลอด24 ชั่วโมงเลยเนาะ
ใช่
FC ทั่วโลกเลยเนาะครับโอ้ยสุดยอดเลย
ใช่
โอเคแม่ไพบูลย์ ก็ดีใจมากครับวันนี้ที่ได้มาเจอ แม่ไพบูลย์ได้มาเจอน้องบัวบานของจริงครับ ผมมาอยู่สุรินทร์3 ปีแล้ว ครับ ปีที่4ครับวันนี้ ปีที่4เพิ่งเคยมาเจอเนี่ยของแท้ ได้มาเจอบัวบานของจริงครับเนี่ย โอ้ตรงนี้เขาเรียกบ้านช้างอะไรครับ
อันนี้จริงๆเป็นที่ของคชศึกษาค่ะ
คชศึกษา
ก็
อ๋อเข้ามาอยู่เนาะ
เช่า
เช่าเนาะครับอ๋อเช่า เป็นเดือนเหรอครับ
เช่ารายปีไปเลย
เช่ารายปีเนาะอ๋อ
ก็ส่วนมากจะอยู่บ้านค่ะแต่ว่าช่วงนี้มีเทศกาลก็เลย
นี่เป็นคุณแม่บัวบาน คุณแม่บัวบานนะครับอาจจะคุ้นเคยกันนะครับ
ปกครองค่ะ
ทั้งทั่วโลกเลยเนาะ
ก็มีทั่วโลกค่ะ
อ๋อครับเพจ
ค่ะ
Elephant Thailand แล้วก็
ใช่ค่ะ
พลาย
ไทยบัวบาน
บัวบานนี่ครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจหลายพี่น้อง
แล้วก็ควานเสือควานสิงห์ค่ะ
อ๋อควานเสือควานสิงห์
ค่ะเป็นฝาแฝด
เป็นฝาแฝดเหรอครับอ๋อนอกจากทองคำทองแท่งก็ยังมีควานเสือควานสิงห์ที่นี่
ใช่
แต่ว่าควานรูปหล่อผมเคยเห็นบ่อยๆครับเนี่ยเคยเห็นอยู่เคยเห็นที่นี่
เห็นที่ไหนเนาะ อ๋อ
อ๋อ
ควานเสือ
โอ้ อันนี้หมายถึงเขาอยากทำอะไรครับอันนี้
เล่น
อ๋อ
อยากแกล้งควาน
อ๋อ แต่สาวใจนี่มักหยอกเนาะ
ชื่นใจใช่ไหม
มักหยอกชื่นใจ
ของเขากิน
อ๋อขอกินบ่ครับอันนั้นอ๋อ แต่ว่า บัวบานนี่จะหลับแล้วเนาะบัวบานเนาะ โอ้ยสงสารเด้สงสารคนอยากนอนเด้ อยากนอนบ่ อืม บัวบานนี่6 ขวบนะครับ6 ขวบปีหน้าก็ขึ้นป.1 แล้วครับ จับงาได้ไหมครับ
ก็ได้
ขอจับงาหน่อยเด้อโอ้ยเนาะเฮ้ยตาหักแท้ ตาหักแท้ครับ ขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับ แนะนำมาถ้าผมไม่ง่วงผมก็ไม่เดินมาซื้อกาแฟนะครับพอดีง่วงเดินมาซื้อกาแฟก็เลยเจอน้องบัวบาน <laughs> เอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเวลาเขานอนเขานอนไหมหรือว่ายืนหลับครับ
นอนเลยครับนอนลงเลย
นอนลงเลยเนาะ อ๋อ เนี่ยครับ FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เนี่ยครับมาหาบัวบาน อันนี้อีแม่บัวบาน
เอานั่น
โอ้ย คือจะหักแท้นะ
นะ
ง่วงบ่นะเนาะ โอ้บัวบานน่ารักจังเลย
อิ่ม
อิ่มเนาะ อ๋อบัวบานทานเยอะไหมปกติครับวันหนึ่ง
ทั้งวัน
ก็กินทั้งวันครับช้างครับ
ทั้งวัน ตื่นมาก็กิน ระหว่างหญ้าสับปะรดอ้อย เขาชอบกินอะไรครับ
ก็น่าจะเป็น หญ้าแหละครับ
กินหญ้าเนาะย่อยง่ายกว่าเนาะ
ย่อยง่าย
โอ
เพราะว่าเป็น้ อ้อยกินเยอะก็จะ ร้อนใน
อ๋อมันเป็นน้ำตาลเนาะ มันเหมือนเหล้าเนาะบัวบานเนาะ โอ้
เวลาช้างนอนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ นอนเหมือนคน
ผีป่ะ อยากเล่นแล้ว
นี่
ความสามารถพิเศษก็คือปีนป่ายค่ะ
อ๋อปีนป่ายได้ออกได้เนาะ อ๋อ
ปีนเข้าปีนออกอยู่นี่แหละ
โอ้น้องบัวบานจะมาหาบ่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปกติอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ก็จะอยู่แค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันอังคาร
อ๋อเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันอังคาร โอเค ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับขอบคุณ FC น้องบัวบานด้วยนะครับ
มาขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อยครับบัวบานครับ
ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวก่อนเร็วครับก่อน เดี๋ยว เอาหน่อย
เสียงเสียงเสียง เสียงเสียง
ครับกันเร็ว
ขอเสียงหน่อยครับ
เดี๋ยว
Love you love you
เอาเสียงเสียง
ครับกันเร็วครับ
เสียง เสียงเร็ว
ครับก่อน
<laughs> เสียงอะไรเบาแท้ลูก
ขอบคุณนะครับไปแล้ว